สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel นะคะ วันนี้เราก็มีกิจกรรมนะคะ สนุกสนุกมาทำกันนะคะ วันนี้นะคะ ก็ใกล้จะลอยกระทงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำกระทงยักษ์กันนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNK Channel กระทงของเรา
อะไร
กระทง
ไม่ใช่แล้วพี่นุ้ย
ฮะ
ไม่ใช่กระทง
อะไรอะ
มันเป็นงาน
งานหรือน่ะ
ศิลปะ
อ๋อศิลปะระบายสีเนี่ยเหรอ
ใช่
ก็มีเพชฌฆาตสองคน อาวุธพร้อมนะคะ
เดี๋ยว
ฮะ
กางเกงพี่กดเหมือนอะไรวะ
ไอ้ช่าง
ฮะ
ไง
ช่างมัน
ช่างมัน
เออนะเอาต้นไหน
สองต้นนี้นะเนี่ยสองต้น
ต้นใหญ่นะ
ใช่ต้นใหญ่สองต้น
ขอเจ้าของอะไรไหมพี่นุ้ย
เจ้าของเขาให้
มึงขอเขาหรือเนี่ย
ไม่ได้ขอเขาเขาให้เอง
เขาให้เลย
ไม่ได้ทำไม่ได้ตัน
เดี๋ยวแล้วก็มึงเอามาใกล้หน้าทำไม
ไม่ได้ขออะไรเลยเขาให้เอง
อ๋อเขาให้ตัดแหละ
ให้ตัดทิ้ง
เพราะว่าจริงๆแล้วเขาได้เครือไปแล้วนะ
ใช่
ได้เครือไปแล้วนะครับ
อันนั้นเฮ้ยเขาให้ตัดทางล่าง
เอาไปก่อน
อ๋อ
มันจะฟาดสายไฟ
อ๋อ
อ๋อ เหมือนกับ
มันมีเทคนิคด้วย
ไม่ใช่เทคนิคหรอก ก็เป็นความรู้แหละนะเพราะว่า
เฮ้ยเอาดีๆนะใบมันใช้เอาไว้ใช้ด้วยนะ
รู้เรื่องไหมเนี่ย
ไม่ใช่ดึงใบแตกหมดเลยนะ
โหนี่คนดันนี่
เดี๋ยวอย่าพึ่งเราจะมาดูอาวุธของแต่ละคนก่อนอาวุธคู่กายอันนี้ของช่างโด่ง
ผมมิโต้
พี่โตพี่กด เฮ้ยขวานนี่ขวานบินหรือเปล่า โอ้
โอ้ยผักไปงอนดิ
เดี๋ยวผมเปิดหน้าก่อน
อ๋อ
เปิดดิมึงอะเปิดหน้าเขาดิ โอ้โหเฮ้ยพี่กด
เฮ้ยต้นนั้นเหรอนะ
ใช่ใช่
ฮะ
ใช่ทำไมพี่กดฟันแล้วน้ำมันก็ฉอกวะ เขาบอกว่าน้ำกล้วยนี่กินแล้วมันจะหาย
พี่นุ้ยมึงหลบนะ
แก้ไอใช่ไหม น้ำกล้วยอ่ะ
มันจะไปทางไหนได้นะเราจะไปโดนต้นน้อยโน่นเปล่า
เฮ้ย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 เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเจ้าของก็มาแล้วพี่นุ้ยหายแล้ว
เจ้าของออกมาจากบ้านแล้ว
แล้วก็บอกว่าเอาไปแกงหยวก อันนี้แกงหยวกได้ไหมพี่หวน ได้ไง นี่นะครับก็เป็นอะไรที่แกงหยวกได้พี่นุ้ยต้นน้อยๆนะต้นน้อยๆนะ
เออ
โอ้โหนี่แบกมาแล้ว นี่นะครับไปนู่นเลย นะครับ
ไปแล้
โต๊ะนะ
วพี่โด่งก็จะแบกมาอีกต้นหนึ่ง เนี่ยโอ้โห
เรื่องใช้กำลังให้บอกพี่โด่ง
โหต้นใหญ่มากโอ้ยน้ำหยดติ๋งติ๋ง
น้ำแตก
นะคะเราจะทำการเอาใบมันไปใช้ด้วยนะคะทุกคน ก็ทำการตัดไม้ไผ่
พี่นุ้ย
เสียบปิ้งย่าง
รู้ไหมว่าใช้เครื่องมือหนักเลยนะ
ทำไมอะ
นะพี่โดงขอดูเครื่องมือหน่อย นี่เครื่องมือหนักนะครับ
ก็มือ
ใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับผมก็อันนี้เป็น ง
โอซุกะ
านโอซุกะนะครับก็ ง่ายๆเดี๋ยวแบตหมดนะครับจะลองให้ดูมากก็ไม่ได้นะครับก็อันนี้เป็น มีแบตมาก้อนเดียวนะครับ
นี่ นี่ขาดแล้วนะคะนี่
ง่ายไหม
ง่ายดีแล้วไม่ได้ทำเองอะ
ฮะ
ไม่ได้ทำเอง
พูดอย่างนี้ง่ายๆเลยนะ
ช่าง ในช่างออกแบบดิ
ออกแบบ
อ้าวก็ช่างไง
ก็มันไม่ยากอะไรก็ตัดเนี่ยพี่นุ้ยนี่ได้2ท่อน นี่ได้2ท่อนเป็น6ท่อนแล้ว
แล้วทำไง
ทีนี้เราก็เอามาทำเป็นแพรนะ แพร
เสียบปิ้งเสียบเหมือนปิ้งย่างเหรอ
กระทงแพร
อ๋อกระทงแพ
แพรกระทง เรียกไง กระทงแพรถูกต้อง
ใช่หรือ
ใช่3 เมตรนะครับเราจะตัดแค่90นะครับไหนใน90นะครับก็จะเป็น เลขสวย นี่ตอนแรก90อ่ะ ตัดไม่ใช่เอานิ้วกูไปด้วย
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะทำการเหลาไม้เสียบลูกชิ้นนะคะนี่
ไม้เสียบไอ้นั้นอะไรหยวกกล้วย
<laughs> ไม้เสียบหยวกกล้วยนะ
อันนี้คือพี่นุ้ยเหมือนกระทงโบราณนะ
นี่เราจะทำการ เสียบแล้วปลูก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  <laughs> นี่ก็ลองทำการยกก่อน
ไม่ลองทำการละยกเลย เป็นไง
<laughs>
พอได้อยู่
ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะเราจะทำการนะคะนี่ เตรียมตัวนะคะแบกกระทงของเรานะคะลงไปแม่น้ำนะคะแล้วก็ทำการแต่งกระทงนะคะทุกคน เอาแล้ว อือหือ ตอนนี้ทุกคนลงมาแล้ว แต่ตรงเนี้ยมันลอยไม่ได้มันเป็นแอ่งไงมันไม่ไหลไง
ฮะ
มันไม่ไหล
ลอยกระทงมันต้องลอยน้ำไหล
ใช่
ไหลไปเลย
ไหลไปเลยเดี๋ยว
ไหลไปเล
เราจะผ่า
ย
ป่าพงไปได้ไง
ป่าพงเนี่ยมันหนามาก ก็ใครที่เห็นว่าเป็นป่าแค่เนี้ยจริงๆแล้วมันพงก็บาดด้วยนะพี่นุ้ย
แล้วทำไง เดินอ้อมเหรอ
ก็ถ้าเดินอ้อมก็ต้องไปโน่นอ่ะต้องถามคนแบกเสลี่ยงล่ะ นะ
<laughs> มาแล้ว
ไปแล้วนะครับอันนี้คือคนแบกเสลี่ยงนะพี่นุ้ย พอที่ไปขึ้นตามเขาอ่ะเขาจะมีคนแบก
คนรับจ้างใช่ไหม
ขึ้น ใช่ ไปแล้วอ่อนละทวยเลย ให้กระทงคว่ำนะ ถ้ากระทงคว่ำก็จะกลายเป็นกระทงคว่ำไม่เป็นกระทงหลงทาง ไปไป เฮ้ย ว่าเนี่ยเราเห็นแค่ตรงนี้นะนี่อันเนี้ยเล็กกับเขาหมดแล้วนะข้ามไปไม่กี่ก้าวก็จะถึงแล้วฝั่งโน้น ถึงที่โล่งนะ
ไม่ก้าวของคนเปล่าใช่ไหม
แต่มันลำบากไงพี่โด่งบ่นนะเราจะให้พี่โด่งนำหน้าไปก่อนแล้วกันฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันก็อย่างนี้
ใช่เหรอ
แต่ความตรงนั้นเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ได้
อย่าให้คว่ำดิมันมีเสบียงด้วยนะ อ่ะยก
โอ้ให้ช่วยไหม
ปล่อยเขา นี่นะครับก็อันนี้นะพี่โด่งนะพกข้าวมาด้วยหนึ่งห่อ
ห่อใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ๆนะ
ไปเลยใช่ไหมเนี่ย
เราต้องมีแค่มานั่งกันขนาดนี้เลยเหรอ
มันต้องอย่างนั้น ความที่เราทำอะไรแล้วมันต้องเตรียมพร้อมไงพี่นุ้ย
อ๋อ
โอ้ดูดิบรรยากาศพี่นุ้ยถ่ายให้ดูหน่อยแสงแดดกำลังได้เลยนะ กำลังแทงเลย
โอ้โหทะเลทรายดีๆนี่เอง
โอ้โห
โอ้โห มีแต่ทะเลทรายทั้งนั้นเลยฝั่งเนี้ย ตอนนี้เราขนของออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะทำการนะคะ ลองลอยนะคะ ว่ามันจะลอยหรือเปล่านะคะ ทุกคนว่ามันจะลอยประมาณขนาดไหน
ใช่เราจะลองลอยดูว่า
โอ้โห โอ้โห หลุดไปแล้ว
กลับมาคราวนี้
นี่นะคะลอยนะคะลอยน้ำนะคะ ทุกคน
นี่ก็คือ จะเอาดอกไม้วางใช่ไหม
ใช่ยาดอกไม้วางนี้
การลอยกระทงเนี่ยต้องมีดอกไม้ธูปเทียน อะไรแบบนี้ป่ะพี่นุ้ย
ใช่ ใช่
นะครับก็กระทงพี่นุ้ยอ่ะใหญ่มากนะก็จะต้องใช้เทียนอย่างนี้ก็แล้วกันนะพี่นุ้ยนะ
ใช่
เนี่ย
เนี่ย เทียนพรรษา
นะครับ ก็จริงๆแล้วกระทงใหญ่มากนะก็ต้องใช้เทียนใหญ่ๆเป็นอะไรที่นะ สวยงามนะ
ใช่
กระทงหลงทาง
เขาบอกว่าเวลาเราลอยกระทงอ่ะเราต้องขอขมาด้วย
ขอเข้ามาใช่ก็ต้องขอเข้ามาอยู่แล้วแล้วไปเกี่ยวอะไรกับผ้าใบที่เอามาลอง
ใช่
อ๋อจะใส่เงิน
ใช่
นะครับก็ใส่เงินเข้าไปด้วยนะครับก็เป็นการขอเข้ามาแม่คงคานะโอ้โหใส่เป็นปึ้งอย่างนั้นเลยพี่นุ้ย
ใช่นี่
โอ้โห ใส่ไปขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห
นี่เลย
นะครับก็อันนี้ปลากินไหม
ปลาไม่กิน
ฮะ
ใครได้ก็เอาไป
น่าจะเปื่อยก่อนปลากิน
นะครับ ก็เหมือนกับว่าเขาเรียกก็เขาจริงๆเขาใส่เหรียญกันนะพี่นุ้ย
ใส่เหรียญแล้วมันตกไง
อ๋อโอเค
ใส่อย่างเงี้ยมันไม่จมน้ำ
ไม่จมน้ำแต่มันบินไปกับลมใช่ไหมพี่
โอเค นะครับก็อันนี้ใส่เสร็จแล้วก็จะต้องทำไงพี่นุ้ย
ฮะก็ดอกไม้ปิด
ก็เหมือนกับ
มันจะได้ลมมันจะได้ไม่พัด
แล้วดอกไม้ธูปเทียนเราก็จะขอเข้ามาแม่คงคาไปเลยนะ
ใช่ เราจะ เอาดอกไม้สีเหลืองวางขอบ
สวยอยู่แล้วนะ
ข้างนอก
สวยอยู่แล้ว
ใช่นะเนี่ยดูสีซะก่อน
ใครเลือก
ดอกทองอุไร
โอ
ไปขอเข้ามา
้ นี่นะครับก็สวยงามแหละ
ชื่อฟังชื่อด้วยฟังชื่อด้วย
ชื่อด้วย
ฟังชื่อด้วย
ชัดเจนนะ
ใช่ดอกทองอุไร
ชัดเจนเหมือนเรียนมานะ
นี่นะคะ
โอ้โห
นี่ใส่ช่องนี้
งามมากนะ
นี่เลยกระทงพี่นุ้ยเป็นไง
เสร็จเรียบร้อย
ดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ
พร้อมลอยใช่ไหมไอ้พ
นี่ อ้าว
ร้อมลอย
มีสีเหลืองสีแดงสีชมพูสีขาวโอ้โหนี่เทียนบักใหญ่ใหญ่บิ๊กบึ้มจากที่ พี่นุ้ยจัดดอกไม้เสร็จ
แล้วก็มาทำการหาฟืนนะ
เนี่ยเหรอ
ฮะ
นี่ไงฟืนอะ
ใช่ นี่ไงฟืน
อ๋อที่ว่าแบกมานึกว่าเอามานั่ง
ฮะ
นึกว่าเอามานั่งชมวิว
นี่ไงมาทำฟืนเนี่ย
ก่อไฟแค่เนี้ย สี่คน
อ๋อ เรามันมืออาชีพพี่นุ้ย
สี่คนเนี่ยนะ
มันต้องก่อแบบนี้มันต้องช่วยกันทำมาหากินไง ติดแล้ว
นะ
นี่ไง
เทียนเนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนทำการเขี่ยก่อนพี่โด่งไม่ต้องรีบ
เคลียร์ไฟเคลียร์ไฟ
แค่นี้ก็เดือดสุกแล้ว
อะไรสุกอะ
อ่ะ วางได้พี่โด่งวางเลย มอดก็หูก็ถือได้พอดีแหละ แหม แล้วพี่นุ้ยสวยงาม นะครับก็จริงๆแล้วเราต้องใส่มาม่าเลยนะ
นะ พี่กดหมาใหม่
พี่กดบอกว่าเอาที่รองหม้อไง
นี่ไง เอาที่รองหม้อทำที่รองหม้อ นี่นะคะครัวพี่หนู
โอ้โห รสชาติมาม่าสี่รส อร่อยสุดๆ
เอาแล้วใส่ไข่ได้แล้วครัวพี่หนู
ต่อใคร
อันนี้ต้องต่อใส่กระบวยก่อน
ได้ถ้าเราต่อใส่หม้อปั๊บถ้าไข่เน่าปั๊บเราไม่ได้กินเลย
โอ้โห
โหที่เหลือเป็นของเรา ที่เหลือเป็นของเรา
จริงๆแล้วต่อในหม้อเลยดีมั้ย ถ้าเน่าก็อดกินละ โอ้โห นะครับ อันนี้คืออะไร
ใครรู้
เหลือไปครึ่งลูก
ฮะ
เหลือครึ่งลูก
ไม่เป็นไร
นี่เขาต้องกินกันแบบนี้นะครับอันนี้เราไม่มีถ้วยเฮ้ย นี่นะครับก็จะเป็นกระจกอันในหม้อลูก นี่นะครับก็จริงๆแล้วเราไม่มีถ้วยไม่มีชามมาถ้าอย่างพี่กดนั่นได้ซดน้ำ
โอ้
โอ้โหซูมเข้าไปพี่นุ้ยซูมเข้าไปดิซูมเข้าไปดิ โอ้โห ความร้อนนะครับไอ้ข้างล่างเนี่ยเย็นแล้วนะครับแต่ไอ้ร้อนเนี่ยมันอยู่ในนี้อยู่ในช้อนนะครับซัดเข้าไปเต็มคำนะนี่มันยังอยู่ในมือ โอ้โหสุดยอด นี่นะครับ อันนี้นะครับน้องในตัสบอกว่าอยากจะชิมมากนะครับไม่ให้ชิมนะครับโนดแบลในหม้อลูก อ่ะเอาดิ เป็นไงร้อนไหม โอ้โหโอ้โห พอแล้วลูกพอแล้ว
ตาจะไม่ได้กินแล้วลูก
นี่นะครับ
เอ้า
ไม่เป็นไรนะครับอันนี้น้องในตัสบอกว่านะครับก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอาหารนอกบ้านนะครับ
พอแล้วนะคะนี่ ในหม้อคะนี่เหลืออะไรเนี่ย
เส้นเยอะแยะเลย
อ๋อยังเหลือโอ้โห
เยอะ
พี่กดทำไมวันนี้พี่กดกินน้อยจังอะ
รอไปทับพี่ใหญ่แล้ว
ใครทิ้งช้อนไว้ในนี้วะ
ตอนนี้ เก็บไว้
พี่นุ้ยอันนี้น่าจะเป็น อีกได้อีกช้อนนึงละเพราะว่าตรงนู้นรู้สึกว่า
หมดแล้ว
<laughs>
โอ้โหกินด้วยทิ้งด้วยนั่นน่ะ เสียดายของ เดี๋ยวตอนนี้พี่นุ้ยก็จะทำการ
ขอขมาแม่คงคาเลย ขอให้ช่อง YouTube เป็นไงพี่นุ้ย
ดัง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 
ดังๆนี่ดังไปถึงไหนดัง ดังไปถึงอ่าวตังเกีย
นั่นแหละเอาตั้งเกียรตินั่นแหละมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ่าวตังเกียอีกแล้ว
นะคะก็ จะมาลอยกระทงก่อนเพราะว่า วันจริงๆอ่ะวันที่จะลอยจริงๆอ่ะ
เราไม่ว่างเรา
เราไม่ว่างเราติดงาน
จะต้องไปลงสไลเดอร์
ใช่ไปลง อะไรเขาเรียกว่า
โรงงานสไลเดอร์เนี่ย
อะไรไปสร้างความสุขให้เด็ก
ความสุขความสนุกสนานนะ
ๆใช่นะคะเราก็จะทำการลอยก่อนนะคะทุกคน
โอเค
ตอนนี้ก็เดี๋ยวพี่นุ้ยขออธิษฐานก่อนแป๊บหนึ่ง
อธิษฐานมุบมิบมุบมิบมุบมิบ
นะอย่าเพิ่งพูดดินะคะ
โอเค รู้เรื่องนะครับเราก็ดูบรรยากาศไปก่อนก็แล้วกันนะครับก็พี่นุ้ยก็นี่รอบนอกนะครับอากาศเป็นแบบนี้เลยมืดแล้วนะแต่ในกล้องแจ่มมากกล้องก็คือราคาดีมากนะครับ
นะคะก็ อธิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครึ่งชั่วโมง
อธิษฐานว่าไง
ไอ้เขาไม่ให้พูด
โอ้ให้ช่อง YouTube ดังดังไปถึงอ่าวตังเกีย
ตั้งใจแก
นี่นะครับก็ไฮไลท์ก็คือจุดพลุโอ่งนะ
โอ้ยแทงไม่เข้า
ถ้านะครับกระทงลอยไปถึงไหนนะครับก็จะแสดงว่ากระทงไม่หลงทางนะ กระทงตั้งใจไปนะ
ใครนะได้กระทงพี่นุ้ยนะ คอมเมนต์ด้วยนะ
คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าเหลือกี่สิบ
เหลือกี่สิบ มันมีหลายสิบอยู่
ที่ ใส่ไปเท่าไหร่พี่นุ้ย
1,000
1,000 บาทโอ้โหสวยงามมากนะครับ อ่ะ แล้วก็
ตอนนี้ทำการยก
ลอยเลยแล้วกัน
ลอยเลยนะคะทุกคน โอ้โห ไปแล้ว
นี่นะครับแล้วก็พี่กดนะครับ พี่นุ้ยนะครับกล้องเราจะไม่ตามไปนะครับเพราะว่า เรากลัวเปียกน้ำนะครับเราก็จะใช้ซูมเอา
เดี๋ยวนะคะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
โอ้โห นี่นะครับพี่นุ้ยจะเป็นคนจุดแล้วกัน โอ้โหเสียงปลานะครับพุ่มพุ่มพุ่มเลย ปลาดีใจนะครับ
ว้าว
จุดแล้ว นี่นะครับ สวยงาม ว้าว ว้าวสุดยอดนะครับผมนี่ พี่นุ้ยเป็นยังไง
ไปแล้วกระทงพี่นุ้ยลอยไปแล้ว
นะก็ลอยไปแล้วนะก็จะให้ลอยไปถึงอ่าวตังเกียนะพี่นุ้ยนะ
เอาจังใจแก
อ่าวตังเกียนะตอนนี้มืด
ไม่ไปอ่าวอื่นได้ไหม
พี่นุ้ยตอนนี้มันมืดแล้วมองจะไม่เห็นหน้ามึงแล้วนะ
ฮะ
มองจะไม่เห็นแล้วนะมืดแล้ว
นู่นไงไปแล้วนี่ตอนนี้เราก็ทำการ จุดพลุกันนะคะทุกคน
เนี่ยเออนะไป
นี่ฮะ
อย่าเหยียบไม้อ่ะ
ไกลอยู่ไกล
อีกแล้ววะพี่ดงฮะ อีกแล้ว
อย่าลงน้ำ
อ๋อจะไปไหมน่ะ
มันคืออะไรวะเนี่ย พี่บึ้มนะโอ้ดังด้วยนะพี่นุ้ย พี่นุ้ยอยู่ไกลนะ
เฮ้ยลงน้ำเลยกด มาเอาอีกเร็ว
ตัดเร็วๆ